น้องลิศตามไปนะลูกตามไปนะ
มันชนเปิดใจด้วย
ใจเปิดได้
ไม่เปิดอันนั้นไม่เปิดไม่เนี่ยนะครับ
ตรงที่มีจุดนะคะตรงจุดพอค่ะตรงจุดพอ
ตรงจุดไหนฮะอ๋อนี่จุด โอ้นี่นึกว่ากระดาษหล่นตอนแรก
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จุดจริงค่ะ
น้องลิศไม่ว่ากันนะอยู่ไม่ได้นะ
ที่ไหนคะดีซี
ซี ซี
ไม่ออม
ซี
ยังไม่จีบนะยังไม่จีบครับครับ
ยังไม่เสร็จ
ฝากให้กำลังใจ
เสร็จรีบไปนะ
เสร็จกี่โมง
ก็ฝากรักพี่โน่ต่อไปด้วยนะครับ
ไม่ทัน
บอกแฟนๆคนอื่นแบบว่า
โอเคบอก
อยู่กับเขา อยู่กับพี่โน่ต่อไปจริงๆจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะใช่แต่บางทีแบบว่าข่าวอาจจะ รุนแรง มากแค่นั้นเองแล้วก็แบบแบบถ้าเกิดของเราแบบไม่กระโตกกระตากอะไรเงี้ยก็
ถูกถูกถูกต้อง
ถ้า
ต้องน้องฤทธิ์ถูกต้องลูก
คนมันไม่กระโตก
ถ้ามันไม่กระโตกกระตากมันก็จะไม่มีอะไร
จริงๆเบาๆแบบเบาๆ
ไม่เงียบลิศไม่ตั้งใจเงียบลิศไม่รู้เรื่อง ลิศอ่านหนังสือของลิศอยู่ลิศก็ลิศก็ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นขอบคุณนะครับ
มากนะคะอย่าลืมกำลังใจพี่โน่ด้วย
ครับให้กำลังใจแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้โทรไปหาพี่แกครับ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปคู่กันถ่ายรูปคู่กัน
ครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งสองสามอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม
กลับไปงานพี่โน่ต่อครับ
ทันไหมพี่ทันอยู่ทันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้าน
ครับ
ก็ขอให้
ครับ
น้องฤทธิ์มีความสุขมากแล้วก็ขอให้
ครับ
ความน่ารักของฤทธิ์นะคะคนดีงานดีก็ไม่มีมาสู่เรานะคะ
ครับ
ฝากทำให้พี่โน่ยิ้มเยอะๆนะลูก
ครับจะพยายามครับยิ้มยากเหลือเกิน
สอนพี่โน่พูดเยอะๆแบบพูดน้อยๆ
พูดมากกว่านี้นะครับทุกวันนี้
พูดมาก
อันนี้จะเดี๋ยวจะโทรไปบอกให้นะครับครับ
อ่ะถ่ายรูปคู่ค่ะหนึ่งสองสามอ่ะอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเค
ไม่อยู่เลยเดี๋ยว
ครับ
พี่ต้อง
ครับอ๋อขอบคุณมากครับฝากดูแลแกด้วยนะครับ ใจแกไม่ปกติครับตอนนี้ครับ
จริงจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มาให้อวยพรเฉยๆนะคะพอดีเอาขนมมาช่วย
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ให้แฟนคลับน้องฤทธิ์อิ่มท้องเพราะว่าก็คิดว่าคงจะได้อิ่มใจ
ครับ นี่
วันเกิดฤทธิ์ปีนี้พี่ขอให้น้องฤทธิ์เรียนทุกตัวก็ผ่านทุกตัวนะครับได้ เอ ทุกตัวนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆแฟนคลับรักเยอะๆแล้วก็รักพี่โน่เยอะๆ โอเคนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปคู่กันถ่ายรูปคู่กันถ่ายรูปคู่กัน หนึ่งสองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใจเลยนะ
กรี๊ดให้แกดังๆนะครับวันนี้
เต็มที่ให้หมดสภาพแล้ว สู้ๆนะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงลงก่อน